ให้เสียงภาคภาษาจังไรโดย PZM
เออตำรวจมาครับ
หายแล้วตำรวจมา
บังไคเซมบงซากุระคังเงโยชิ
เลือกเสร็จแล้วเอาไม้กวาดมากวาดด้วยนะ
Warner Brother Game
เธอชอบใครที่สุดในแฮร์รี่พอตเตอร์ชอบพี่เสด็จเดอะพ่อง
นี่มันช็อกโกแลต
ตาย
เฮ้ยใครด่ากู
ฉันอยากกินมะพร้าวอ่ะ
มะพร้าวไม่มีนั่นเอามะกล้วยไปแล้ว
มะกล้วยเหี้ยอะไรของมึงวะ
ไปเลยเบเบ้ชูดเอ้ากลายเป็นหญิงห้อยได้ไงวะ
สิ่งนี้เรียกว่าอะไร
วายโอ้โดโด
พวกมึงนั่งกันทำไมอ่ะพ่อ
รับไปนี่คือสูตรทำผัดกะเพรา
โอ้ขอบคุณนะผัดกะเพราต้องใส่ผักบุ้ง
เธอเป็นใคร
ผมคือซูเปอร์แมน
ดูสิเขาลอยได้เขาคือซูเปอร์แมนยังไงล่ะ
นี่คือตะเกียบที่มีอยู่ข้างเดียว
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะมันคืออ๋อเซเว่นนี่เอง
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ยืนอะไรตามกูมาสิ
เอาไอ้แก่เดี๋ยวกูต่อยแม่งสวัสดีผู้เล่นฮาเวดบูนหน้าใหม่มึงนั่นแหละผมเล่นมาริโอครับ เฮ้ยปลาไหลฟักไข่ เฮ้ยมีไฟด้วยมีไฟดูดิ อาร์ จี บี
มึงแดกศาลพระภูมิเข้าไปใช่ไหม
หรือว่านี่จะเป็นหนังสือจริงด้วยมันเปิดได้หูหมีอยู่ข้างหูหมู
หูหมูอยู่ข้างหูหมีสองหูรวมกันจูจี
นั่นมัน
ฉันคือสิงโตชุบแป้งทอด
น่าอร่อย
มีของมาส่งครับ
พลังคือ
กูมาส่งของไอ้ควาย
เฮ้ยมีคนต้องการความอุ่นว่ะ
แม่จ๋าแม่
แม่จ๋าแม่จ๋า
ไม่ใช่แม่มึงตามกูทำไมเฮ้ย
อีด
เขาต้องการความอุ่นเขาต้องการความอุ่น
เอ๊ะมันคืออะไรอ๋อกล่อง
จิกมันลูกพ่อจิกมัน
ลมเย็นดีจัง
ไอ้เหี้ยโลกแม่งคนแรงเลย
ฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยว ผมไม่กินกระดูกแต่ดันมีตะเกียบแค่ข้างเดียว ผมไม่ยืมโอ้ขอบคุณนะ
ฉันเชื่อว่าฉันบินได้เออไม่ได้หรอก
มึงอยากบินมากใช่ไหมแหวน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 
ฉันชอบกินอะไรมึงตอบผิดกูกูยังไม่ทันตอบเลยนี่ของมึงอืม
นั่งหาพ่อมา
เอกเอกเอก
มังกรหรือไก่วะเนี่ย
ไปถามพ่อ
อุ้ยทำไมไฟดับอ่ะที่นี่ไม่จ่ายค่าไฟนะเย้ที่นี่ไม่จ่ายค่าไฟ Hogwarts Legacy